สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาอีแม่มาย่างตลาดปากเซ มาโดยความบังเอิญ
น้ำมิบนี่หัวหน้ามันนี่
ไปย่าง เออ มีแม่
เป็นโรคกับคายเป็นหัว
แต่เฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังแหละมิม
ไปกินกับน้ำอุ่นย่ามเศร้าน้ำมัก
บ่อยาก
น้ำ
นาว
น้ำผึ้งบ่มีบ่
พอท่านได้มาน้ำผึ้งนั่นลูกมันมีมันก็มีแต่ห่างๆห่างๆมันทันดงเลยเดือนสามยังอยู่
มันมันเป็นจั่งใดแม่มันกินโลดได้บ่นี่
ได้แบบเดียวกับน้ำเพิงห่างต่างก็คือ อันจะมาจากสี่เป็นหัวเป็นหัวให้เขาบริมีต้นอีก
สนามได้นะ
เท่าใดนี่
โลหนึ่ง
คือสนาม คือสนามได้
อันเท่าไหร่
เจ็ดสิบโลหนึ่ง
น้ำน้ำได้มันหนักไง
เต็มโลนี่เด็ดตีโตดนี่
อ้าว
ขายบางหนึ่งเอาหกสิบห้าไป
เออ
แค่โหไม่สิไปเห็น
โอ้ยเจ็ดสิบแพงจะได้ทานที่หน้าขายเจ็ดสิบห้าช่องลูกเขาจะเอาเอาหกสิบก็เอาไป
อืมเฮาบ่แม่
โลหนึ่งได้หากันซื้อไปเจ็ดสี่จะได้ดีกว่าเอาบอก
บ่ ปะ มันเป็นหยังขอบใจขอบใจ เออ อันนี้มาย่างตลาดปากเซเนาะพี่น้องยามมื้อแลง
สิซื้ออิหยัง
จักสิซื้ออิหยัง
มาเราตราสื่อยัง
ตลาดเราปากเซเด้อพี่น้อง ตลาดยามมื้อแลงหรอก
ซื้อมักถั่วมักเขือ
อีแม่ยังบ่จักสิซื้ออิหยังอยู่เนาะพี่น้องย่างพาอีแม่เข้าตลาดปากเซมื้อนี้ เที่ยว
ป้าบ่ได้หา ตัวใหญ่ตัวน้อย
โลเท่าใด
เก้าพันเก้าพันสิบปลาบางยอเฮาปลาบางยอเหรอ
ปลาบางยอบ่
เลยเขาส่งที่
ตัวนี่มาส่งคืนเด้อ
โอ้ยมาโดดจะมาโดดป้าเออตีกระสอบเฮาก็มีโดย
ปลาวังย้อนี่มันเป็นหยัง
ฮะ
ปลาวังย้อมันเป็นหยัง
มันก็เสียบกว่ากันมันก็นัว
มันแซ่บต่าง
บ่
อืมมันนัวต่างกัน
กัน
เนี่ยเดี๋ยว
บ่
ปลาบางยอเฮา
ตามก็ จะเอ้ยเราบริสุทธิ์น้ำปลายังถืออย่างเดียว
<laughs>
ซื้ออย่างเดียวเฮ็ดน้ำแกงบ่เออประตูเนี่ย
บ่สิไป
ปิ่งเนาะพ่อบอก
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มากไฟอันนี้ก็อันนี้เด้อได้สามโลสี่อะ
เบิ่งหันให้สามโล
เอาสามโลบ่สิเอาสามสี่ตู้เนาะ
บ่ตื้มเด้ออีห่านะ
มันบ่หลายกำไรไม่มีโลสองพันกีบกล้องก็ยิ้มใส่นะพวกขายเนี่ยก็จริงนี่แต่หกสิบแปดแล้วด้วยเนาะ
<laughs>
บ่ได้คั่วเนาะ
ว่าอะไร
ไอ้เงี้ยหยัง
สีอันไหนเมื่อปีกิน
บ้านบ่โอ้เอาแต่ขี้
เอาไปเผา
เออเขาเออเอาขี่ออก
ออก เอาแต่ขี้ออก
ผู้สาวขายปลา
ป่าบ่เอื้อย ผู้สาวขายป่าได้เขาบอก
<laughs> ตลาดก็มันก็เป็นตลาดแลงเนาะพี่พี่น้องมันสิมีแต่เบื้องนี่แหละมันเป็นตลาดลาวเฟือง แต่ว่าตอนแรกเขาสิขายโซนนี้เนาะตอนเช้าเขาสิขายเบื้องนะ ข้างในก็ขายหลายช่วงยามมื้อแลงข้างในเขาสิปิดเบิดสิเปิดแต่เบื้อง ฮอดร้อยพี่น้อง
โคกโคก
ประมาณ เดี๋ยวสิขึ้นราคาให้พี่น้องเบิ่ง
ใจเด้อ
<laughs> ไป
เอาหมักทั่ว
ซื้อหมกถั่ว
บ่หาให้เช่า
นี่ แม่
คือหยังเคย
หน่อไม้บ่เอาบ่
เอาเหรอ จังโล
อยู่เผา
เอาตัวบดองคุณแน่นอนไหม
เออ
สุบดอง
โตโซดผัว
ตัวโซดเท่าไหร่
สองตัวนี้
ฮะ
สอง
สิบสองพัน
กะ กะตาสิบสองพันผัว
อะไรอ่ะ เอาจักตา สองหมอ
สองตา
วัดนอก
สองจ้ากับ
แกง
วัดนี่ก็บ่
แกงได้มันแซ่บ
อืม
ก็เนี่ย
ซื้อหน่อไม้ไปเฮ็ดเมนู
อันนี้ก็ขะแยง
เอาปลาละสิบพัน ประมาณสามสิบเจ็ดบาทสามสิบหกบาท
โลหนึ่ง
เออตัวหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยโอ้ยอยู่ในกะเก
หนาว
กะเคง ประมาณอันละสิบพันเด้เด็กหน่อยหกปี
อันนี้มักซังเลยพี่น้อง
จ้า ลืมไปอยู่ในกะเคงอยู่ในกะเคง
เข้าไปเฮ็ดหยังวะ
งมไปแล้วเอาของเต็ง
อยาก
เขาคือมาขาย
เอาไปเฮ็ดส้ม
จะได้จะไปเอาของเต็ง
บ่
ส้มไก่ก็ได้
ไปหาแล้วบ่เห็นเขาว่ากะเคงซื่อๆเนาะแล้วก็ว่ามันมีมันมีมันมีผาหน่อยหนึ่งในค่ะ
ใส่มักซังนี่นะ
โคตรจะจังสีว่ะ
นาวโลหนึ่ง
สวยเท่าได้นี่นะแม่
สามถ้วยสิบถ้วยเดียวหาพัน
สามสวยสี่สวยเดียวหาพันตัวนี้
คือกัน เด้เด้ดีเด้อ
เอา
เห็นเขาว่าเขาถือนะมันแพง
เกจนมันออก
เอาตัวละสิบพันเหรอ
นี่
เอาแม่
มันมีใบหน่อยบ่เอาใบหน่อยให้มา
สามถ้วยสิบ
สามถ้วยสิบ
สามสิบห้าบาท ไป
จะไปสาวพัดเนาะให้เปลี่ยนเอาตัวนึง
ตลาดแลงพี่น้อง เมืองปากเซ
นี่เด้หน่อยมึงบ่อยากบ่
แขวงจำปาสัก อิหยัง
ขนมใจ
บ่
มีแต่ขนม
มื้อนี้บ่อยาก สลัด กินบ่หมากกะทันหมากลำไย เคยกินบ่สตรอเบอรี่
บ่มันบ่แซ่บดอกคือหมักม่อนบ้าน
กินบ่
มันบ่แซ่บดอก
เฮาหั่นแหละ
บ่
ใครเคยกินหมักม่อนกินสตรอเบอรี่นี่แหละ
เนาะคือกันเนาะ
เออ เดียวกัน
อันเดียวกันกับหมากอันนี้แหละบักสตรอเบอรี่คล้ายๆนะ
คนอันอันนี้
นิยมตัวนี้เนาะ
แบบมันเป็นแบบมันคือไข่แบบไฮโซนี่จ้ะ
เนาะ
ฮิตกันกิน
เออ
นี่ก็ท่านนี่
นี่แซ่บแบบนี้ โอ้เท่าไหร่กระทัน
มาก
ประมาณสิบพันกรอบเนี่ยกรอบเนี่ยหวาน
บ้านอยู่บ่
อย่างท้องเท่าไหร่
เออข้อยซื้ออยู่นี่ได้แซ่บ
ฮะ
บ่
เกี่ยกระซิบบักน้ำใหญ่กระซิบเด้อโลหนึ่งโล
ถุงละสิบเพิ่นเนาะ
ถุงละสิบเบิดนี่
ให้ตาหนึ่งสิบพันกีบมันสิได้หลายได้กำไร
แบบ
เดี๋ยวไว้กรอบหวาน
มักใหญ่อีบางเนี่ย
บ่บ่หมักลำไย
น้ำใหญ่กระซิบเด้อ
หมักส้มเด้
อุ้ยหอนในยามนี่
เออ
สิบพันตอนนี้กันนะเออ
เป็นยัง
หมักส้มบ่เอาบ่
มันย่างมีได้แพงเจ๊ มันเกี่ยงกันบ่
เอาบ่ไป
บ่อยากบ่หน่อยมักทัด
เอาก็เอาเฮ้ย
บ่กูบ่อยากดอกมึงมักมึงอยากบ่มักเกียฮะมึงสิเอาบ่
เอาซะ
ไม่รู้
เอาโลด เป็นสามสิบกระท่อนเจ็ดสิบ มาข้อยสิถือ ไป แม่เอาพริกแห้งแม่หัวบักเทียมกับพริกแห้งมันเบิด
นั่นน่ะ
ใกล้สิเมื่อแล้วพี่น้องซื้อบักถั่วซื้อเห็ดแล้วก็สิเมื่อเลยเนาะไปเจอกันอยู่รถ
ประมาณหาพัน
ฮ้อนอยู่ มารถแล้วพี่น้องแม่ก็ยังไปซื้อของเนาะแน่ความร้อนจักสิส่ำใดมันร้อนเนาะพี่น้องมื้อนี้มันร้อนถือว่ามันร้อนแบบเข้ามาในเมืองมันก็แฮ่งร้อนเนาะแล้วก็มานั่งท่ารถอันนี้รถรถหั้นก็มานำเขาเนาะพี่น้องแบบว่าเลามาซื้อโปมเลาหั้นนะเลามาเวียกเลาก็เลยถือโอกาสมานำเลยมานำเลาซื่อซื่อนี่แหละเนาะ ก็ซื้อบุญมะพร้าวมากิน ตอนยังน้อยอะแซ่บแซ่บเลยพี่น้องอยากกินคือหยังนี่ เป็นของที่แพงที่สุด แล้วก็แซ่บหั้นนะ เป็นของที่ข้อยอยากที่สุดตอนยังน้อย บ่มีเงินซื้อ
ซื้อบรรเทานางเอ้ยขายเล่นี่ยักเมื่อนี่สามอันสิบ
กิน บ่
สี่ก็เอาเอ้ายักเมื่อนี่บ้านวานนี่เบิดนี่ขายมัดหาพันซื้อมากินนะบ้านอันนี้พอสิเติมมัดหนึ่งมะบ่ทันรถนั่นน่ะซอยนี่นะเขาสิเมื่อนี่
อื้อ อืม เพิ่นมาขาย
พอขายอันหาพันได้นี่หากยักเมื่อยังพอได้เอาไม่เติมจะมัดหนึ่งนี่อ่ะ
ก็ขายอิหยัง
เบิดนี่เออสิ
เบิดนี่สิบพัน
เออเมื่อหายจะกินหันซอยในยักเมื่อนี่รถเข้ามา
อยากเมื่อ เพิ่นอยากเมื่อ
เพิ่นเล่เลยจะยักเมื่อนี่โจรอ่ะซื้อมากินเอาใส่
เอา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 
ขายเถอะนี่
ซอยซะ
ซอยนี่
เมื่อบ้านได้เลย
โอ้ลักษณะสามพุ่น
สามอันสิบสามสิบหกบาทพี่น้อง
สี่อันได้ขอให้จ้ะ
ใช่แหละ
เด้เด้
บ่เอามาพี่เบิ่งหาอันหนึ่งพวงหนึ่งก็ได้พวงน้อยให้ตัวเจ้าแถมนะซีมเบิ่งมันหวานอะดีบ่
อืม หวานน่ะนะมันทำมาผูก
แม่นบ่
อืมมาผูก
เยี่ยวเหรอ
อืมแห้งเหี่ยวแห้งหวาน
ยังเหี่ยวแห้งหวานบ่วันมันเผานี่
เออ
อืม
บ่
สื่อเฮิงหันเยี่ยวหางหวาน
ขอบใจเด้อ
เออเพิ่นมาขายมันเผาพี่น้อง
หวานโฉกมัน
เพิ่นว่าเพิ่นเผาเมื่อก็เลยซื้อซอยเพิ่นซะ
ตัวเด็กสามสี่โตล่องเบิง
ปกติก็บ่เคยมักเดะบ่มักเลยมันเผาแต่มักกินซีมเบิ่งมันหวานอะดีบ่บ่เคยเห็นมันเผาแซ่บนะ
เอาบ่เอามันหวานมันเยี่ยวมันหวานนี่ดีหลักสามสามซื้อยังอีกพวกกัน
เอ้า จักจักซื้อหยังบ่ทันมาบัดนี้โอ้ลมมาฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้ถ่านเนาะถ่านข้อยเองนี่แหละ เอามาไว้อยู่หม้อกำ
อยู่หม้องกำ <laughs> กับอันนั้นเหรอ กับยาอันน่ะ
กับยา นี่
หากยานางแดงนี่เด้ สิไว้อยู่กำ <laughs> เออ
ไว้อยู่กำเนาะ
ไว้กิน
แม่เราซื้อมา
แกะกำ เอ้า ตัวนี้ซื้อมา
เมื่อก่อนเดี๋ยวน้องเอาซาเล้งมารับเอา
ให้เขาเมือนึ่งข้าว เออ เมือหานึ่งข้าว
ครัวเราเด่นน้อยๆมาเลย โอ้ นายอาซาเหลงมาแล้ว
หามหามอันนี้อันนี้อะ
ต้องซ่าๆมาเนาะเพราะว่า
ไอ้น้องหน่อยหนึ่ง
มันขับ รถซาเล้งมา ต้องดึงคอยคอยคอย
คอยคอยแล้วดึงคนไปอยู่เอาไปอยู่
โดดเนาะ คนดึงโดด พ่อบ่
มันสิรักสิแน่ยังคน
พ่ออย่าเข้าไปใกล้
โอ้ขัว
ด่านกลัว
เนาะ
บ่เป็นหยังเราเคยให้เขาใจคุกนักคอย ไปคนน้อง
ช่วยให้ยักษ์แต่ว่าพวก
คุยกับขามบ่นี่
ปลาเนาะ
บ้าน
ปลาได้นะ
เฮ้ย ปลาโตขึ้นหมดโตใหญ่นะคะ
เออ ปลาบวนบักใหญ่นึง
บอกตักนะ
ป้าให้คุยขามเสย เดี๋ยวว่าสิให้มันลอย มาเถื่อนหัวเถื่อนนะพี่น้อง
อยากกินข้าวป้า
โอ้กินอยากกินข้าว
ปลา พันปลาบ่นี่
พันปลาบ่นี่
แมน
ซื้อปลามาแล้ว
ซื้อแล้ว
โอ้
แม่เอ้ย
ทางนั้นก็ซื้อมา
อันนี้ก็ซื้อบ่
อ่ะ
เออต่างแคมเด้มานี่นะกินอยู่เนาะ
ไป กินอยู่นอกบ่
แมนกินอยู่เนาะ
แต่บ่ได้ซื้อผักอ่ะ
เออ
เด้ผัก หลักหลักในตู้เย็น
แขกมาเฮือนพี่น้องแขกเฮ็ดเอง
แขกเฮ็ดเองมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
หลัก หลักในตู้เย็นไม่ยา
แม่กระดูกไปหลอดตลาด
เออ
หอเถื่อนได้พี่น้อง
ซื้อป้านินอันนั้น
ห่อน
สองโล
ได้สองโล
เมื่อยหลาย
นี่ นี่
รถก็บ่มี
อันนั้นซื้ออีหยัง
ไปปากเซ่คุณบอก
แอร์ ฮะ
อ่ะไปไป
รถอีหยังรถตาย
รถมันบ่มีแอร์
รถบ่มีแอร์
รถบ่มีแอร์
เห็นเขา
โอ้ยค่อยห่อนค่อย
ไปปากเซ่ได้ไปน้ำเขาภูเขามีรถ
ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องหัวน้องนามันนาไปทอดปลาก็ได้เด้อ
บ่ รถแบบบ่มีแอร์ซื่อๆเดี๋ยวไปสื่อส้ม
บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปฮอดนาทีนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง จบบ๊ายบาย
บ่มีแอร์ขายกระตากลบ
ใคร